ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับช่วงนี้บรรยากาศการเมืองการหาเสียงคึกคักมากครับเพราะว่านับถอยหลังสู่วันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ผู้สมัครจากพรรคการเมืองต่างๆเร่งลงพื้นที่พบประชาชนและก็หาเสียงให้ได้มากที่สุดครับเท่าที่จะทำได้ภายในเวลาอันจำกัดโดยเฉพาะผู้สมัครจากพรรคการเมืองใหญ่ครับเพราะว่าจะอาศัยหัวหน้าพรรคลงมาช่วยอย่างเดียวนี่มันเอาไม่ทันครับเพราะมันทั้งประเทศต้องเน้นลุยเปิดเวทีปราศัยกันเองนะครับอย่างเช่นนายสมชายเล่งหลักหรือว่ายีชายผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทย
ผู้หญิงที่แกร่งครับ
เขต 9 สงขลาเบอร์ 7 นะครับตอนนี้ชื่อยีชายติดหูติดปากที่มีการพูดถึงกันเยอะครับชื่อน่ะมาแล้วครับแต่เสียงจะมาไม่มาอันนี้ไม่รู้ครับ
เป็นผู้หญิงที่นักพัฒนาครับ ยีชายยืนยัดครับ เข้ามาสู่การเมือง
แต่ที่รู้คือยีชายเดินหนักมาก
นะครับ เข้ามาสู่การเมือง
หนึ่งในกลยุทธ์คือลุยเปิดเวทีหาเสียงถึงหมู่บ้านกันเลยครับเรียกว่าพี่น้องไม่ต้องมาเดี๋ยวยีชายไปหาเองว่ากันแบบนี้แหละครับเดินหนักเดินดีจริงๆครับรอบนี้ยีชายจากยีชายคือใครแต่ตอนนี้ไปไหนก็ยีชายยีชาย
ไม่ได้มาเพื่อตัวเองพี่น้องครับ มาเพื่อพี่น้อง ที่จะมาบอกกับพี่น้อง เหตุผลทางการเมือง นะครับ ที่ท่านต้องการให้ชาติ ของเรา นะครับ
ยิ่งได้พรรคช่วยหนุนเต็มที่รอบนี้ยีชายได้ลุ้นเลยครับ
ได้พูดคุยกับ ทุกท่าน
อย่างล่าสุดก็ไปเปิดเวทีปราศัยที่ตำบลแม่ทอมอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะแม่ทัพใหญ่ภาคใต้
ได้ยิน กับผมครับ นาย
และก็แม่ทัพของสงขลาเนี่ยแหละครับพรรคภูมิใจไทยและก็ดร.นาทีรัชกิจปราการและก็พันเอกสุชาติจันทรโชติกุลครับผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานจังหวัดสงขลาของพรรคภูมิใจไทยนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่ายีชายเขต 9 รอบนี้สดมากครับเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่สู้ได้เลยครับแม้ว่าจะต้องเจอกับสิงโตศักดิ์สิทธิ์ขาวตองเบอร์ 1ของพรรคประชาธิปัตย์ลูกชายนายกชายเดชอิศขาวทองเดี๋ยวก็รู้ครับยีชายกับลูกนายกชายนี่ใครจะได้เดี๋ยวไปฟังเสียงยีชายบนเวทีปราศัยย่อยกันหน่อยนะครับ
กับผมครับนายสมชายเหล่งลักษณ์ครับหรือหลายๆท่านเรียกว่ายี่ชาย ยี่ชายยืนยัดครับ เข้ามาสู่การเมือง นะครับ เข้ามาสู่การเมือง ไม่ได้มาเพื่อตัวเองพี่น้องครับ มาเพื่อพี่น้อง